กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cactus Spirits Channel นะครับผมซึ่ง อี พี นี้ก็มากันใน อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับผมกับช่วงตีแตกแจก ห้าพัน นะครับผมก็มาในวันนี้ครับน้องเขาบอกว่าอยากได้โรนัลโดปีสิบนะครับผมบวกหกนะฮะถ้าผมตีตัวนี้ติดนะครับผมน้องก็จะได้บวกหกไปใช้แทนนะครับแต่ถ้าผมแตกก็รับไปเลย ห้าพัน แคช นะครับผมซึ่งตัวล่อนี่ก็จริงๆผมขอมาแค่สองตัวครับแต่น้องเขาบอกตีเลยพี่เอาให้หมดไปเลยอ่ะได้เลยครับผมก็ต้องขอบคุณน้องน้องบ่าวตะลมโชยยิ้มหวานด้วยนะฮะโอเคครับผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมาก็เริ่มกันที่ชไนเดอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะถูกที่สุดนะฮะโหไม่มีแต้มให้ด้วยแล้วโดใช้กี่แต้มวะเนี่ยก็ตัวล่อครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมชนทีเดียวแล้วก็หวดไปเลยแล้วกันแตกไปอืมดีครับผมทำหน้าที่ตัวล่อได้ดีครับผมชไนเดอร์ทำหน้าที่ตัวล่อได้ดีโอเคอ่ะคูณได้บวกสองสามโอ้ได้แค่บวกสามนะครับผมอ่ะก็ต่อด้วยเบนเซม่าแล้วกันบวกห้าล่อไปครับชนไปอีกทีหนึ่งครับผมเหมือนเดิมครับทำหน้าที่ตัวล่อต่อไปเบนเซม่าอืมดีแตกไปซะโอเคเงี้ยเขาเรียกว่าละเอียดยิบนะฮะได้แต้มมาอีกหนึ่งหมื่นโอ้ไม่น่าพอโรโดใช้กี่แต้มเนี่ยโรโดใช้สามแสนแต้มนะครับผมมามาดูครับว่าบวกหกอ่ะจะติดหรือเปล่าเอาบวกหกตัวนี้ก่อนคาวาโยนะฮะก็เหมือนเดิมครับทำหน้าที่ตัวรอดที่ดีต่อไปนะครับคาวาโยแตกซะแตกซะแตกซะโอเคแล้วต้องการติดแค่ตัวเดียวครับคือโรนัลโดนะฮะที่เหลือผมก็ตีเอามันนวลๆไปอย่างเดียวนะครับผมอ่าได้แค่บวกสองนะครับอืมตัวไหนดีอ่ะโรดิเกสก่อนแล้วกันเจมส์โรดิเกสนะฮะไปไม่ต้องติดนะไม่ต้องติดนะแตกไปแตกไปเยี่ยมครับผู้คืนคืนได้บวกอะไรเอ่ยสองอ๋อได้แค่บวกสองนะฮะและมาเชโลนะครับผมตีล้างตีผานจริงบอกไว้ก่อน <laughs> ไอตัวล่อเยอะขนาดนี้บอกเลยว่าตีล้างตีผานแต่ไปมาเชโลทำหน้าที่ตัวล่อที่ดีหน่อยครับโอ้โหเฮียมาติดเลยตัวนี้เนี่ย <laughs> โอ้โหบ้าไปแล้วหรือว่าตัวล่อมันเยอะไปวะ <laughs> Oh my god เออ โอ้แต้มก็ไม่พอด้วย ไป อย่าไปกลัวไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วมันจะติดเบิ้ลก็ได้เจอกันเจ็ดครั้งครับหนึ่ง สองครับ สามกันนะครับ ดูดิว่า จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่ากาลิน่าจะให้ปาฏิหาริย์ให้กับผมหรือเปล่านะครับ จะติดสองตัวติดหรือเปล่านะครับผมห้าครั้งแล้วนะครับผม หกครับ สุดท้าย เจ็ดไปคริสเตียโนโรนัลโดหกหกแสงม่วงจะมาไหมแสงม่วง แสงม่วงเยโด เยโดจริงๆครับผมก็ โอเคครับผมกูเคยดูครับว่าได้เท่าไหร่ โอ้เซ็งเลยแม่งมาติดตัวนี้อีกตัวล่อตึกติด ตัวล่อติวติด ตัวตัวอยากติดสักตีแตกไอ้เชี่ย โอเคครับก็มาเติมแคสกันนะฮะ เหมือนเดิมโถมาตี ตัวที่ต้องการไม่ติด มาติดตัวที่ไม่ต้องการ โอเคครับก็เติมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็ส่ง ไอ ดี เข้ามาได้นะครับผมที่ Fanpage นะครับ Cactus Spirit นะครับผมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ